ต้อนรับเข้าสู่รายการตามรอยพ่อค่ะวันนี้ตรงกับวันพุธที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะช่วงเวลายามเช้าแบบนี้ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะเราจะมาติดตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ท่านหลากหลายเรื่องที่เรียนรู้รับรู้เท่าไหร่ก็รู้สึกว่าหัวใจนั้นพองโตอิ่มเอิบใจมีความสุขรวมไปถึงรู้สึกปลื้มปิติมากๆนะคะที่ได้เกิดมาใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ท่านวันนี้เรายังพาคุณผู้ฟังไปดื่มด่ำกับพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านทางด้านการสื่อสารพระองค์ท่านเปรียบเสมือนบิดาแห่งวงการการสื่อสารของประเทศไทยพระองค์ท่านวางรากฐานมีพระราชวินิจฉัยทรงให้คำแนะนำในหลายๆเรื่องอันเป็นประโยชน์ต่อเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่จะดำเนินการทำให้การสื่อสารเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาประเทศและวันนี้เราก็ยังคงติดตามเรื่องนี้กันรายละเอียดของเรื่องราวจะเป็นอย่างไรสักครู่หนึ่งกลับมาพูดคุยกันในตามรอยพ่อพร้อมกับวิทยากรของเราค่ะ เข้าสู่การสัมภาษณ์พูดคุยในรายการตามรอยพ่อนะคะวันนี้เรายังคงติดตามรอยทางแห่งความประทับใจของคุณมนัสทรงแสงค่ะในฐานะอดีตรองอธิบดีกรมไปรษณีย์โทรเลขซึ่งเป็นบุคคลที่ได้มีโอกาสสนองงานที่พระองค์ท่านพระราชทานผ่านช่องทางการสื่อสารที่เป็นวิทยุสมัครเล่นเพื่อให้เกิดการรวมพลของคนที่มีความรู้หลากหลายสาขาอาชีพมาร่วมกันแก้ปัญหาของชาติบ้านเมืองโดยเฉพาะปัญหาที่ต้องใช้การสื่อสารเป็นเครื่องมือสำคัญทั้งเรื่องของภัยพิบัตินะคะทั้งเรื่องของการทำความเข้าใจกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลในพื้นที่ธุรกันดารค่ะรอยทางแห่งพระอัจฉริยภาพด้านการสื่อสารจะนำมาบอกเล่าพูดคุยกันต่อในรายการวันนี้กับวิทยากรท่านเดิมที่อยู่กับเรามาตั้งแต่เมื่อวันจันทร์แล้วนะคะต้อนรับคุณมนัสทรงแสงอดีตรองอธิบดีกรมไปรษณีย์โทรเลขและอดีตรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกทช.ค่ะตอนนี้คุณมนัสพร้อมที่จะพาเราย้อนรอยทางแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณมนัสค่ะ
ครับสวัสดีครับผู้ฟังทางบ้านครับผม
มีเรื่องนึงค่ะที่ฉันสงสัยเวลาที่ประชาชนจะเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเราก็จะต้องมีการเรียนรู้เรื่องการใช้คำราชาศัพท์ทีนี้พอเรากลับมาคุยกันในรูปแบบของวิทยุสื่อสารการที่จะสื่อสารข้อความถึง วี อาร์ ศูนย์ศูนย์เก้า ซึ่งคือรหัสเรียกขานพระองค์ท่านรวมไปถึงพระราชดำรัสที่พระองค์ท่านสื่อสารตอบกลับไปยังเหล่าสมาชิกการสื่อสารในรูปแบบของวิทยุสื่อสารเป็นอย่างไรคะ
ครับก็เป็นโชคดีนะครับเป็นโชคดีของคนไทยจริงๆนะครับที่พระองค์ท่านทรงพระราชอัจฉริยภาพด้านการสื่อสารและพระองค์ท่านก็ทรงมีมีพระเมตตาอย่างยิ่งนะครับกับผู้ที่เป็นสมาชิกวิทยุโดยเฉพาะสมัครเล่นหรือ วี อาร์ ของเรานี้พระองค์ท่านติดต่อด้วยภาษาธรรมดานะครับภาษาธรรมดาแล้วก็เป็นไม่ไม่ได้ถือพระองค์แต่อย่างใดนะครับก็ติดต่อพระองค์ท่านใช้แทนพระองค์ท่านก็คือ วี อาร์ ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับถ้าเรียกสมาชิกอย่าง ยังติดต่อมาที่ผมว่าพระองค์ท่านก็จะจะจะเรียก บี อาร์ ศูนย์หนึ่งเก้า นะครับพระองค์ท่านก็จะติดต่อสื่อสารจะพูดแบบธรรมดาแล้วก็พระองค์ท่านก็ทรงมีพระอารมณ์ขันอยู่นะครับแล้วก็มีเรื่องมีเกร็ดอะไรเยอะแยะมากแม้กระทั่งติดต่อกับนักวิทยุสมัครเล่นที่เป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์สายลมนะครับพระองค์ท่านก็บอกว่าสามีภรรยาคู่นั้นที่ติดต่อสื่อสารอะไรกันก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ของศูนย์สายลมนี่ก็จะมีมีภรรยาเขาทำงานเป็นเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ด้วยกันนะครับก็มีการติดต่อสื่อสารอะไรกันแล้วก็ไปช่วยคนพระองค์ท่านก็จะใช้ถ้อยคำแบบธรรมดานะครับทำให้พวกเราไม่ไม่ไม่ตื่นเต้นหรือไม่ไม่ประมาทนะครับแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมเกือบตกเก้าอี้นะครับเป็นคำถามที่พระองค์ท่านถามมาแล้วก็เป็นความประทับใจจริงๆเนี่ยนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พระองค์ท่านพระราชทานคำถามมาที่ ที่ถ้าไม่ได้เตรียมการหรือไม่ได้รู้ไว้ก่อนนี่ก็ก็เป็นเรื่องที่พระองค์ท่านถามในเรื่องของกฎระเบียบเพราะว่าในช่วงที่ติดตั้ง repeater ใช้ในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่สิบสามปีสองห้าสองแปดนั้นในช่วงบ่ายๆพระองค์ท่านก็ถามมานะครับผมก็อยู่ในที่ทำงานพระองค์ท่านถามมาว่าใช้ข่ายสายลมสายลมนั้นเป็นข่ายราชการใช่หรือไม่
ค่ะ
ก็ตอบพระองค์ท่านว่าใช่เป็นข่ายราชการแล้ว วี อาร์ เป็นข่ายของวิทยุสมัครเล่นใช่หรือไม่ก็ใช่ก็ตอบพระองค์ท่านไป พระองค์ท่านบอกว่าไม่น่าจะถูกต้องถ้าใช้ วี อาร์ ในข่ายของสายลมอันนี้ก็เลยเป็นผมก็อึ้งไปพักหนึ่งเหมือนกันแต่ก็ด้วยด้วยการเตรียมการว่าจะแล้วก็ดูใน ที่ที่ที่ท่านอธิบดีสุชาติเผือกสกลท่านเตรียมการไว้ก็คือเว้นนะครับเว้นสายลมศูนย์เก้าไว้ก็เลยกราบบังคมทูลว่าท่าน
ค่ะ
วี อาร์ ศูนย์ศูนย์เก้าถ้าใช้ในข่ายสายลมพระองค์ท่านใช้สายลมศูนย์เก้าได้
อืม
ได้เตรียมการไว้ให้แล้วอันนั้นก็เลยรอดตัวไปไม่งั้นก็คงถ้าเป็นสมัยก่อนก็คงถูกตัด
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใช้ผิดคำผิดอะไรงั้นนะครับ
ค่ะ
แต่นั้นก็เป็นเรื่องที่ที่ก็ยัง ยังยังอะไรยังประทับใจแล้วก็ยังอยู่ในใจยังจะจำอยู่ตนตลอดชีวิตว่าโอ้ยครั้งหนึ่งตัวรอดมาได้นี่ยอดมากไม่งั้นก็คงไม่รู้จะตอบพระองค์ท่านยังไงนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วพระองค์ท่านแม่นเรื่องระเบียบมากนะครับอันนี้ก็ก็ทำให้ ทราบว่าพระองค์ท่านทรงแม่นเรื่องกฎระเบียบว่าว่าจะใช้ข่ายไหนยังไงพระองค์ท่านใช้ข่ายของของผ่านฟ้าพระองค์ท่านก็ ก็จะใช้สัญญาณเลขขาหนึ่งใช้ของสายลมว่าสายลมศูนย์เก้าใช้ของอสเก้าใช้ของอะไรพระองค์ท่านไม่เคยผิดเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
แม้ในสมัครเล่นสมัครเล่นก็เป็นภาษาที่เขาใช้คิวโค้ดกันบ้างภาษาวิทยุราชการก็ใช้โค้ดวอ
ค่ะ
ทั้งโค้ดวอและวิทยุสมัครเล่นพระองค์ท่านใช้ในข่ายไหนไม่เคยผิดพลาดเลย
ค่ะ
แม้แต่ครั้งเดียวเท่าติดตามรับฟังมาอันนี้เป็นเป็นเป็นอะไรเป็นความที่พระองค์ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณแล้วก็ทรงแม่นต่อกฎระเบียบทรงศึกษาทรงเตรียมการไว้ทั้งหมดพระองค์ท่านทรงปฏิบัติจริงเนี่ยนะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่อยู่ในใจพวกเราตลอดมาก็จะตามรอยเบื้องพระยุคลบาทตลอดไปนะครับในการที่จะทำคุณงามความดีเพื่อพระองค์ท่านใช้ระบบสื่อสารเพื่อช่วยในกรณีที่เกิดเหตุเกิดภัยอะไรต่างๆครับ
ค่ะ ค่ะ นับเป็น พระจริยวัตรที่เป็นต้นแบบให้แก่นักสื่อสารทั่วประเทศนะคะ ความแม่นความเคารพกฎกติกา ในฐานะที่คุณมนัสเนี่ยนะคะ มีโอกาสทำงานที่กรมไปรษณีย์โทรเลข ตั้งแต่สมัยที่เป็นช่างไปจนถึงตำแหน่งรองอธิบดีกรมไปรษณีย์โทรเลข อยากให้คุณมนัสเล่าให้เราฟังค่ะ ถึงความประทับใจที่มีต่อพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ที่พระองค์ท่านเนี่ยนะคะ ทรงใช้การสื่อสารเป็นเครื่องมือในการเข้าไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนค่ะ เหตุการณ์สำคัญที่เครื่องมือสื่อสารช่วยเปลี่ยนให้วิกฤตเหล่านั้นกลายเป็นโอกาสแห่งการอยู่รอดมีเรื่องราวอะไรบ้างคะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ที่สวนผึ้งราชบุรีเนี่ยครับ
ค่ะ
อันนั้นก็ในก็ก็เป็นเรื่องที่ปีสองห้าสามเก้ามันก็ประมาณประมาณนั้นนะครับเกิดฝนเกิดวาตภัยขึ้น แล้วก็น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วม ต้นไม้ล้มอะไรเยอะแยะมากแล้วก็พวกนักวิทยุอาสาสมัครนักวิทยุสมัครเล่นก็อยากจะไปช่วย
ค่ะ
ก็ปรึกษาหารือกันในความถี่นะเอ๊ะเกิดถ้าเราไปช่วยเราจะต้องวางแผนกันยังไงอะไรยังไงก็จะมีการพูดคุยปรึกษาหารือเพราะนักวิทยุสมัครเล่นส่วนมากก็จะใช้ความถี่ในการปรึกษาหารือกันนะครับว่าเราจะไปทำอะไรกิจกรรมครั้งนี้จะ มีใครอยู่ที่ไหนสะดวกยังไงใครมีอุปกรณ์ใครมีสายอากาศใครมีเครื่องวิทยุใครมีรถที่ติดตั้งวิทยุอะไรต่างๆพูดกันไปพูดกันมาก็พระองค์ท่านก็ทรงเข้าใจว่าพระองค์ท่านทรงมอนิเตอร์อยู่นานแล้ว
ค่ะ
พระองค์ท่านก็ติดต่อเข้ามาสายลมจาก วี อาร์ ศูนย์ศูนย์เก้า การไปช่วยในเรื่องของภัยพิบัตินี้ต้องเตรียมการให้ดี ต้องวางแผนให้ดีการที่จะวางระบบให้ติดต่อเข้าไปช่วยในพื้นที่ที่เขาเกิดภัยพิบัตินี้ต้องใช้หลักการโดยใช้รถที่มีวิทยุเอาไปจอดไว้บนที่สูงนะครับ ที่ราชบุรีนี่อาจจะบนเขาเรื่องอะไรต่างๆพระองค์ท่านก็ทรงพระราชทานคำแนะนำมาแล้วก็ผู้ที่จะลงไปในพื้นที่ก็จะใช้เครื่องมือถือเพราะว่ารถด้วยยานพาหนะเข้าไปไม่ได้
ค่ะ
จำเป็นที่จะต้องมีใช้วิทยุในพื้นที่นะครับก็อาจจะใช้เครื่องมือถือแล้วก็แบตเตอรี่นั้นก็ต้องต้องเตรียมการชาร์จให้เต็ม พระองค์ท่านละเอียดจนกระทั่งบอกว่าแบตเตอรี่ที่ที่เตรียมแบตเตอรี่สำรองที่เอาไปนี้ต้องระมัดระวัง อย่าใส่ไปในกระเป๋าเสื้อหรือกระเป๋าโดยที่ไม่มีอะไรไม่มีฉนวนห่อหุ้มเพราะอะไรเพราะว่าพระองค์ท่านบอกว่าถ้าใส่เข้าไปแล้วอาจจะไปเจอเหรียญหรือเจอพวงกุญแจหรือเจอโลหะอะไรอาจจะเกิดการช็อตขั้วนะครับ เกิดการลัดวงจรขึ้นแบตเตอรี่ที่เตรียมการไปนั้นก็ไม่สามารถที่จะใช้การได้ พระองค์ท่านละเอียดมาก ทรงพระราชทานคำแนะนำแต่ละเรื่องนั้นประทับใจในเรื่องของโอ้โหพระองค์ท่านปฏิบัติด้วยพระองค์เองจริงๆเนี่ย เพราะเราคาดไม่ถึงเหมือนกันว่าการที่มีแบตเตอรี่สำรองซึ่งคนทั่วไปก็ก็จะเสร็จเรียบร้อยก็จะใส่กระเป๋าใส่อะไรก็คิดว่าคงปลอดภัยแล้ว
ค่ะ
แต่พระองค์พระองค์ท่านบอกว่าถ้าถ้าจะให้ปลอดภัยกว่านั้นต้องมีฉนวนหุ้มจะเพื่อไม่ให้ขั้วมันมันเปลือยที่จะไปโดนโลหะหรืออะไรช็อตขั้วก็ได้อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่พวกเราก็ จำมาแล้วก็ก็มาบอกกันว่าเออการที่เราไปช่วยต่างๆต้องมีความพร้อมนะครับในการที่วางแผนแล้วก็เราเราปฏิบัติตามที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานคำแนะนำตลอด
ค่ะ
นะครับก็ก็เป็นเรื่องที่ที่ดีมากนะครับแล้วก็ประทับใจส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องที่ติดตั้ง repeater นะครับ
อ่าค่ะ
ในปีสองห้าสองแปดก็ประเทศไทยก็ได้เป็นเจ้าภาพของการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมกีฬาซีเกมครั้งที่สิบสามปีสองห้าสองแปดการแข่งขันนี้ก็จะมีแข่งขัน
ค่ะ
ในกรุงเทพมหานครแล้วก็มีแข่งขันประเภทถนนก็คือจักรยานประเภทถนนแล้วก็เป็นเรื่องแข่งแข่งขันเรือใบปีสองห้าสองแปดนั้นเราแทบจะไม่ยังยังโทรศัพท์มือถือยังไม่แพร่หลายนะครับยังไม่แพร่หลายแล้วมีอยู่บ้างเป็นการเริ่มต้นก็จะมีโทรศัพท์แบบใหญ่ๆนะครับแบบที่ถือใหญ่ๆ แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างจะแพงราคาเป็นแสนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นเจ้าภาพแล้วต้องมีระบบสื่อสารที่จะติดต่อไปยังไกลๆนั้นวิทยุธรรมดาที่ใช้มันก็มีขีดจำกัดนะครับ ในกรุงเทพสามารถติดต่อได้แต่ถ้าไปทางชลบุรีศรีราชาไป อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้อง ต้องหาระบบถ่ายทอดสัญญาณไปช่วย ก็คือตัว repeater นั่นเอง ก็นำ repeater ไปติดตั้งเพื่อให้การติดต่อสื่อสารในการรายงานผลในการประสานงานของกรรมการจัดการแข่งขันก่อนไปติดตั้งก็ ทดลองเรียบร้อยในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับติดต่อสื่อสารกันไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ก่อนการแข่งขันสักประมาณสิบวันได้ประมาณสัปดาห์เศษๆก็ไปติดตั้งที่เขาฉลาก
ค่ะ
นะครับเขาฉลากนี่ก็อยู่ที่ศรีราชา บนยอดเขานั้นก็มีของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของคสท ของ ที โอ ที ส่วนมากเขาสูงๆนี่ก็จะมีท่านมองขึ้นไปนะครับเวลาเดินทางท่านจะเห็นจะมีเสาอากาศมีอะไรเยอะมากเลยเพราะว่าเขาต้องการที่สูงเพื่อไปติดตั้งตัว repeater หรือตัวถ่ายทอดสัญญาณเพื่อให้การติดต่อสื่อสารนั้นไปได้ไกล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อไปเมื่อทดลองในกรุงเทพเสร็จเรียบร้อยก็คิดว่าผมเองเป็นหัวหน้าทีมนะครับเอา repeater นั้นไปติดตั้งตอนนั้นก็รับผิดชอบในเรื่องของระบบสื่อสารสำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่สิบสาม เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็เปิดสวิตช์ขึ้นมาเราก็คิดว่าคงจะเรียบร้อยเหมือนในกรุงเทพ แต่ปรากฏว่ามันมีสัญญาณรบกวนแล้วก็ repeater นั้นทำงานแบบติดต่อได้บ้างไม่ได้บ้างมีคลื่นรบกวนมีอะไรเข้ามา ก็แก้ไขกันอยู่นะครับนานเป็นชั่วโมงเลยนะปรับมุมสายอากาศทำอะไรเท่าที่เราจะทำได้ก็ไม่สำเร็จ อืมทำไงดี ก็มีพระสุรเสียงของพระองค์ท่านเข้ามา วี อาร์ ศูนย์หนึ่งเก้า จาก วี อาร์ ศูนย์ศูนย์เก้า
ค่ะ
โอ้ เอาละสิทีนี้ก็ ก็ตื่นเต้นก็ก็ก็ตอบรับไปพระองค์ท่านก็ทรงถามมาว่า repeater ที่ไปติดตั้งเนี่ยความถี่เท่าไหร่ความถี่ส่งเท่าไหร่ความถี่รับเท่าไหร่ ระบบสายอากาศใช้ร่วมกันหรือแยกกันคนละต้นนะครับ คือสายอากาศของ repeater มันก็จะมีสองความถี่มีภาครับภาคส่ง เพราะนั้นก็ กราบบังคมทูลไปนะครับก็ทุกนั่นทุกขั้นตอน พระองค์ท่านก็บอก ก็ควรจะต้องปรับระดับให้มันต่างกันสายอากาศภาครับภาคตรงเพราะว่ามันอาจจะมีสัญญาณรบกวนจากสถานีอื่นซึ่งความถี่จริงๆมันอาจจะไม่ไม่ตรง
ค่ะ
แต่มันอาจจะเกิด intermodulation หรืออะไรที่มันระหว่างความถี่ที่มันใช้งานพร้อมๆกัน สองสาม ความถี่แล้วมันเกิดความถี่ความถี่มาลงของเราพอดี เพราะนั้นก็ต้องมีตัว ตัวกรองคลื่นหรือตัวตัวฟิลเตอร์เข้าไป ก็ทำตามที่พระองค์ท่านพระราชทานคำแนะนำมาปรับเอา repeater อะไรไป เอาเอาตัวฟิลเตอร์ตัวอะไรไปไปใส่เขาก็ ก็แก้ไขปัญหาได้ใช้เวลาอยู่นานเพราะตอนนั้นประสบการณ์ในเรื่องของการใช้วิทยุของ ราชการเราก็ไม่ได้เหมือนสมัยนี้นะครับสมัยนี้ก็มีการทดลองมีการทำอะไรกันเยอะสมัยก่อนนั้นก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้แพร่หลายมากเพราะนั้นเมื่อพระองค์ท่านพระราชทานคำแนะนำมาเสร็จเรียบร้อยก็ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยใช้การได้นะครับพระองค์ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณมากนะครับ ในการที่จะทรงทดสอบสัญญาณทดสอบเกือบทุกวันนะครับพระองค์ท่านจะติดต่อเข้าไปในช่อง
ค่ะ
repeater เนี่ยที่ที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยในช่วงบ่ายๆพระองค์ท่านจะสอบถามเรื่องผลของเรือใบการแข่งขันเรือใบว่าเป็นยังไงบ้างระบบสื่อสารใช้การได้ดีไหมพระองค์ท่านติดต่อไปไม่ได้ติดต่อไม่ได้เจาะจงเฉพาะเจ้าหน้าที่คนนั้นคนนี้นะพระองค์ท่านก็เรียกทั่วๆไปว่านักวิทยุสมัครเล่นหรือ
ค่ะ
วี อาร์ คนไหนที่อยู่ในความถี่
อืม ค่ะ
ก็ตอบได้พระองค์ท่านก็พูดคุยแบบแบบปกติเหมือนกับนักวิทยุสมัครเล่นทั่วไป ทุกครั้งที่มีพระองค์ท่านติดต่อเข้ามาทุกคนก็จะตื่นเต้นแล้วก็ปิดเอาเปลี่ยนความถี่มาอยู่ความถี่ที่พระองค์ท่านติดต่อ
ค่ะ
ตลอดอันนั้นก็เป็นเป็นความที่ตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจกันว่าโอ้โหพระองค์ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณกับเราจริงๆนะครับแล้วก็ติดตามตลอดอันนี้เป็นส่วนที่
ค่ะ
ที่เราเองเราก็คาดไม่ถึงนะครับว่าพระมหากษัตริย์ไทยที่พระองค์ท่านทรงมีพระราชภารกิจเยอะแยะไปหมดพระองค์ท่านก็ยังสนพระราช พระราชหฤทัยในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆหรือมีอะไรที่เรามีปัญหาขึ้นมาพระองค์ท่านก็จะทรงเข้ามาช่วยปัดเป่าบรรเทาแก้ไขให้เกือบทุกเรื่องนะฮะอันนี้อันนี้ก็เป็นส่วนที่ที่
ค่ะ
ที่ซาบซึ้งนะฮะซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณครับ
ค่ะ ค่ะดิฉันเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณมนัสเล่าให้เราฟังเนี่ยนะคะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความประทับใจเพราะว่าถ้าเราจะให้เล่าความประทับใจทั้งหมดที่มีต่อพระองค์ท่านต่อพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านดิฉันว่าเวลาของรายการจะกี่สัปดาห์จะกี่เดือนจะกี่ปีก็คงไม่พอนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะที่มีตัวอย่างหนึ่งของความประทับใจมาทำให้เราได้รู้ว่าเราโชคดีแค่ไหนที่เกิดมาใต้ร่มพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโอกาสนี้ขอบพระคุณคุณมนัสทรงแสงสำหรับรอยทางที่เล่าย้อนให้เราฟังขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ